สาเหตุหลักเลยจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ อันนี้เรียกว่า 90%เลยมาจากกรรมพันธุ์ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ทีเนี้ยก็เลยว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาดูกันจริง ๆ เรื่องของการทำให้ผมเราไม่ร่วงเนี่ยอยากให้โฟกัสเรื่องของผมร่วงจากกรรมพันธุ์เป็นเรื่องแรกก่อน แต่ในขณะเดียวกันเรื่องอื่นๆ เช่นความเครียดอะไรก็จะเป็นอันที่เราจะต้องปิด gap มันไปด้วย เพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะตัดทุกวิถีทางที่ทำให้ผมเราร่วง ผมร่วงหลังคลอดด้วยอันนั้นก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนก็ทำให้ผมร่วงเช่นกันทีนี้เรามาโฟกัสเรื่องของผมร่วงกรรมพันธุ์ก่อน ถ้าอธิบายเป็นเชิงวิทยาศาสตร์ มันก็จะอธิบายได้อย่างนี้ว่า มันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่า DHT Dihydrotestosterone ฮอร์โมนตัวนี้ให้จำไว้ว่ามันเป็นตัวแสบ เมื่อฮอร์โมนตัวนี้มันวิ่งเข้าไปที่หนังศีรษะเราจุดไหนก็ตาม มันจะไปทำให้ขนหรือผมเราเนี่ยมันแห้งเหี่ยวร่วงโรยหลุดออกไปจากหัวเรา อันนี้คือฮอร์โมน DHT ตัวแสบเข้าไปปุ๊บผมร่วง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 เลย ถามว่า DHT เนี้ยมาจากไหน มาจากการรวมกันของ 2 ตัว คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งถ้าทุกคนรู้จักก็คือฮอร์โมนเพศชาย บวกกับเอนไซม์ตัวหนึ่งมาประกบคู่กันปุ๊บเอนไซม์ตัวนี้มันชื่อว่า 5 alpha reductase 2 ตัวนี้บวกกันปุ๊บกลายไปเป็น DHT ตัวแสบ แล้ว DHT ตัวแสบก็ไปทำให้ผมเราร่วง แต่เมื่อกี้นี้ที่พูดแบบเอ้ยเป็นฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนถามว่าอ้าวแล้วผู้หญิงล่ะผู้หญิงก็มีฮอร์โมนนี้เหมือนกันอยู่ในร่างกายคือทั้งผู้ชายผู้หญิงมีเหมือนกันทั้งคู่ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงไม่มีนะผู้หญิงก็มี แล้วก็เป็นสาเหตุหลักเช่นกันที่ทำให้ผู้หญิงผมร่วงเหมือนกันก็คือจากตัวนี้ 90% ของคนทั่วไปเนี่ยร่วงจากตัวนี้เลย และยิ่งพอเรามีอายุมากขึ้นอะไรต่างๆ เราจะเห็นสิ่งนี้มากขึ้น เพราะว่าจากเดิมที่รูขุมขนรากผมเรามันแข็งแรงดีอยู่ เราโดน DHT เข้าไปมันก็ยังทำอะไรเราไม่ค่อยได้ แต่พอรากผมเราแก่ขึ้นทีนี้มันโดนตัวนี้เข้าไปก็หลุดแหละก็ร่วงแล้วก็เลยเป็นว่าเราอ่ะจะต้องมาจัดการกับตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราต้องดูก่อนเลยเพราะว่ามัน cover 90% แล้ว